วิดีโออาชีพนะครับ ซึ่ง สมัยนี้นะครับสื่อต่างๆนะครับ ก็จะมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับนะ หรือว่า Facebook นะครับ ซึ่งการสร้างสื่อเนี่ยนะครับ มันมี 2 มุมนะครับ มุมแรกก็คือ ในการสร้างรายได้นะครับ มุมที่ 2 ก็คืออะไรครับ เป็นการสื่อสารนะครับ สื่อสารสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะ สื่อสารในทางที่ดีนะครับ สื่อสารในทางที่ไม่ดีนะครับ เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะครับ ในการสร้างสื่อเนี่ยนะครับ ที่บอกว่ามันจะมีหลายมุมครับนะเช่นพอดแคสต์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนะครับ หน้าปก แล้วก็จะมีการบันทึกเสียงนะครับนะ ใครเคยฟังบ้างนะครับนะพอดแคสต์เนี่ยจะบันทึกเสียงพูดนะครับ โดยมีหน้าปกนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ มีคนรับฟังกันเยอะนะครับนะรับฟังเยอะนะครับนะว่าช็อตแบบเนี้ยนะครับนะจูลี่เอ้ยนะครับหลงจงนะครับจูลี่ก็เกี่ยวกับการวิ่งการสร้างคอนเทนต์นะครับนะซึ่งการสร้างคอนเทนต์เนี่ยนะครับ มันก็จะได้ยอดวิวเยอะนะครับ เมื่อได้ยอดวิวเยอะนะครับ คนดูเยอะ เงินก็ไหลมา เมื่อสิ้นเดือนปุ๊บมันก็เข้ามา หลงจงก็เกี่ยวกับการกินนะครับนะเห็นไหมครับ ชาวบ้านธรรมดาครับ แต่ถามว่าเขาสามารถตัดต่อได้ไง เขาดูจาก YouTube แล้วมาฝึกเสร็จปุ๊บก็สามารถที่ตัดต่อได้นะครับ ตรงนี้นะของเราก็เหมือนกันนะครับ เราเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราสามารถสร้างอาชีพได้นะครับนะ อาชีพอิเล็กทรอนิกส์มีหลายอาชีพนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยครูจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับนะครับ การติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ ซึ่งการติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ย นะครับ เราต้องรู้นะครับ รู้ข้อมูลก่อนนะครับ ว่าจานประเภทไหนนะครับนะจานประเภทไหน มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วติดตั้งยังไงนะครับนะซึ่งการติดตั้งเนี่ยมันเป็นทีละ step นะครับนะโดยถ้าเราผลิตสื่อตรงนี้ได้ครับ เราสามารถที่จะเผยแพร่ไปสู่โลกภายนอกได้ ไปสู่ TikTok ได้นะครับนะ โดยเราใช้นะครับ แอปนะครับ Canva นะครับ Canva เนี่ยเราใช้บ่อยนะครับผมเชื่อว่าพวกคุณถนัดนะครับ การผลิตสื่อนะครับ สิ่งแรกจะต้องนะครับ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลนะครับ ให้ ชัดเจนนะครับ คำว่าศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนหมายความว่าส่วนประกอบนะครับมีอะไรบ้างนะครับ สมมติว่าคุณจะติดตั้งจานดาวเทียมนะครับคุณก็ดูส่วนประกอบนะครับ ก็จะมีหน้าจานนะครับ หัว KU นะครับนะก้านจับนะครับนะแล้วก็จะมีคอจานนะครับตัวนี้นะครับสำคัญนะครับเราต้องศึกษาข้อมูลว่า จานหนึ่งใบเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ต่อไป ขายึดจานดาวเทียมนะครับนะขายึดจานดาวเทียมนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสื่อที่เป็นตัวที่สำคัญนะครับ ในการที่จะยึดหน้าจานให้ชัดนะครับกระชับได้นะครับ ต่อไป ก็จะมีสายนะครับ สายสัญญาณ RG6 นะครับนะตัวนี้ก็คือต่อระหว่างหัว KU กับเครื่องรับนะครับนะนี่ ก็จะมีหัวนะครับมีเครื่องรับนะครับ แล้วก็จะมีหัว AU นะครับที่จะทำการเชื่อม ลิงก์สัญญาณกันนะครับนะต่อไป ยังมีส่วนประกอบอีกนะครับนะที่เราจะต้อง แนะนำนะครับก็จะมีคีมย้ำนะครับ หัว F-type นะครับนี่คีมย้ำนะครับบีบตัวนี้ได้นะครับนะใส่ปุ๊บสามารถที่จะบีบได้นะครับตัวนี้นะครับคีมย้ำนะครับ ต่อไปนะครับประแจเบอร์10 11นะครับนะนี่ประแจเบอร์10 11แล้วก็ วัดระดับน้ำนะครับเพื่อวัดขาที่เสานะครับให้ได้ฉาก 90 องศานะครับในการติดตั้งจานดาวเทียมนะครับนะ ต่อไปนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือมอนิเตอร์นะครับนะครับเพื่อดูสัญญาณนะครับนะว่าอยู่ในระดับความแรงคุณภาพระดับไหนนะครับนะ แล้วก็จะมีนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็มีกิ๊บตอกสายนะครับนะ ตัวยึด cable tie นะครับ cable tie มีกิ๊บ ยึดสาย RJ6 นะครับมีขาวกับดำนะครับตรงนี้เราต้องเลือกนะครับว่า แบบไหนถ้าสายสัญญาณเป็นสีขาวเราก็ต้องใช้ นะครับกิ๊บยึดสาย RJ6 สีขาวนะครับถ้าสีดำก็ต้องยึดเลือกสีเป็นสีดำนะครับตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ มุกเหล็กนะครับค้อนนะครับมุกเหล็กในการเจาะนะครับโดยมีนะครับสว่านนะครับเจาะแบบนี้นะครับ เจาะกระแทกนะครับนะตรงนี้เราก็ต้องเลือกใช้โหมดให้ดีๆนะครับ มีโหมดกระแทกอยู่นะครับตรงนี้นะตรงนี้ในการเจาะ บูมนะครับ ต่อไป เมื่อเราสร้างศึกษาข้อมูลเสร็จแล้วนะครับต่อไปเรามาสร้างอะไรครับ สร้าง ถ่ายอะไรครับถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายคลิปนะครับคลิปวิดีโอนะครับในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเราจะต้องจำลองนะครับนะจำลองเมื่อกี้นะครับจำลอง ให้ข้อมูลได้ถูกต้องที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำทีละ step นะครับโดยเขียนอะไรครับ เขียนเนื้อหาข้อมูลนะครับนะข้อมูลก่อนว่า track ที่1เราจะพูดยังไง track ที่2จะพูดยังไง track ที่3จะพูดยังไงนะครับเมื่อเราบันทึกเสียงวิดีโอเรียบร้อยแล้วภาพเคลื่อนไหวเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเอามารวมที่อะไรครับ โปรแกรม Canva นะครับซึ่งโปรแกรม Canva เนี่ยที่บอกว่ามันสามารถตัดต่อได้นะครับ ได้ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับนะตรงนี้นะครับนะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวได้นะครับตรงนี้นะโปรแกรมจะเป็นไงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับCanva นะครับซึ่งมันจะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับนะ มันจะมีไฟล์วิดีโอนะครับแนวนอน มือถือแนวตั้งนะครับนะมันจะมีโปรไฟล์อยู่แล้วนะครับนะ มี template อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะสร้างได้นะครับหรือว่าจำลอง นะครับนี่ เนี่ยมันจะมี template ของมันอยู่แล้วนะครับหรือ เราสามารถที่จะสร้างเองได้นะครับโดยเราสามารถที่จะ อัปโหลดไฟล์นะครับกรณีที่ครูอยากได้วิดีโอนะครับนะแต่ว่าเราต้องบันทึกวิดีโอในมือถือก่อนนะครับเมื่อบันทึกวิดีโอเสร็จก็ต้องโหลดเข้าโน้ตบุ๊กนะครับนะในไลน์นะครับเมื่อโหลดเข้าโน้ตบุ๊กเสร็จนะครับจะต้องเข้าอะไรครับ ดาวน์โหลดนะครับอัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์ นะครับอัปโหลดไฟล์แล้วก็ไปเลือกวิดีโอนะครับที่เราเก็บไว้นะครับ1วิดีโอนะครับ ตัวนี้เราต้องถ่ายก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่ ครูเลือก YouTube นะครับสมมติว่าเลือก YouTube นะครับมันก็สามารถที่จะ เป็น YouTube ได้นะครับ อันนี้คือ ครูจำลองนะครับโดยเราโหลด YouTube มานะครับแล้วก็เป็นวิดีโอนะครับนะเราสามารถที่จะสร้างวิดีโอได้นะครับนี้นะครับสร้างวิดีโอได้นะครับ ใน YouTube นะครับสามารถเพิ่ม ข้อความได้นะครับเพิ่มข้อความได้นะครับ เพิ่มเสียงได้นะครับเพิ่มเสียงได้นะครับตรงนี้เป็นไฟล์วิดีโอนะครับจะเอากี่แท็กก็ได้นะครับขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับที่จะเลือกนะครับ ต่อไปเสียงนะครับ เสียงสมมุติว่าครูต้องการเลือกรูปนะครับครูก็เลือกรูปภาพ นะครับเลือกรูปเข้าไปได้นะครับ นะครับ วิดีโอ มีไฟล์วิดีโอมีเสียงนะครับนะเราสามารถเพิ่มเสียงได้นะครับนะตรงนี้นะครับเราจะเอาเสียงนะครับ เสียงภาพก็ได้เสียงจากไงก็ได้นะครับนะเราก็คลิกลากเลยครับ แล้วก็ เทดูครับ อันนี้คือเสียงนะครับที่เราสามารถที่จะ เพิ่มเข้าไปได้นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงครับว่าเสียงเนี้ย เราจะต้อง ให้ สัมผัสกับอะไรครับสัมผัสกับ แท็กนะครับสมมติตรงนี้มีประมาณ10แท็กนะครับจะต้องให้ balance กันนะครับให้ balance กัน แล้วก็จากนั้นเมื่อเสร็จปุ๊บตัดต่อเรียบร้อยปุ๊บให้เช็ครายละเอียดนะครับว่าภาพกระตุกไหม คุณภาพของภาพยังไงชัดนะครับเป็นแบบ HD นะครับเมื่อเสร็จปุ๊บนะครับขั้นตอนตัดต่อเรียบร้อยปุ๊บก็ไปเลือกที่แชร์ครับไปแชร์แล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด แล้วก็โหลดไฟล์นะครับนะ โหลดไฟล์เก็บไว้นะครับนี่นะครับเก็บไว้ในไฟล์หลักนะครับที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะอันนี้ของครูไฟล์ใหญ่หน่อยนะครับนะเพราะครูโหลดมาจาก YouTube นะครับมันก็จะไปเก็บในไฟล์ Drive C นะครับที่ดาวน์โหลดนะครับอันนี้ก็คือโปรแกรมนะครับ Canva นะครับที่เราสามารถที่จะนี่ดาวน์โหลดนะครับมันก็ไปเก็บแล้วนะครับดาวน์โหลดนะครับใน นะครับ ไดรฟ์ C นะครับดาวน์โหลดนะครับที่วิดีโอนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะไปเก็บในเนื้อหานะครับที่ดาวน์โหลดนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับที่นักเรียนจะต้องผลิตนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับครูจะให้งานนักเรียนนะครับผลิตสื่อนะครับอาชีพของอิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยการสร้างวิดีโอนะครับการติดตั้งนะครับจานดาวเทียมนะครับนะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วติดตั้งยังไงนะครับติดตั้งเสร็จนะครับแล้วก็มาตัดต่อนะครับเมื่อตัดต่อเสร็จก็ส่งงานนะครับ ให้ครูนะครับในไลน์นะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูว่านักเรียนตัดต่อนะครับได้ยังไงนะครับ สมจริงสมจังไหมนะครับ บกพร่องไหนได้เพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะครับเพราะที่บอกว่า คนตัดต่อเยอะครับแต่ที่ย้ายละเอียดเนี่ยมีน้อยนะครับนะตรงนี้เราจะต้องเพิ่มความละเอียดนะครับแล้วก็ ให้ชัดเจนนะครับในการติดตั้งก็จะต้องนะครับเน้นนะครับคุณภาพในการตัดต่อนะครับสำหรับวันนี้นักเรียนมีอะไรจะสงสัยบ้างไหมครับเกี่ยวกับโปรแกรมอะไรเนี้ยนะครับ มีไหมครับมีอะไรสอบถามบ้างไหมครับ มีอะไรสอบถามไหมวัด ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวครูจะพาไปติดตั้งนะครับนะ จานดาวเทียมนะครับโดยบันทึกวิดีโอนะครับจากนั้นให้นักเรียนนะครับส่งเป็นรายบุคคลนะแล้วก็ส่ง เมื่อตัดต่อเสร็จปุ๊บส่งไลน์มาหาครูนะครับเพื่อที่จะให้คะแนนนะครับนะคะแนนนะครับตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ไปตัดต่อนะครับวิดีโอนะครับกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ